ก็ เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับมาถึงแล้วนะครับก็อยากให้พี่น้องชาวจันท์ทุกคนนะครับ ได้มีความสุขกันนะแต่ด้วยการมีความสุขนั้นก็จะต้อง ทุกคนจะต้องปลอดภัยนะทั้งปลอดภัยจากอุบัติเหตุปลอดภัยจากจากเรื่องอันตรายต่างๆรวมทั้งปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนและที่สำคัญก็คือขอให้ทุกคนปลอดโรคนะครับการจะปลอดโรคได้ก็ต้องระมัดระวังต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคเพราะฉะนั้นในช่วงสงกรานต์นี้ผมก็ขออนุญาต อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกคนเคารพนับถือครับโปรดจงประทานพรให้พี่น้องชาวจันทบุรีทุกคนไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดก็มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทำคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนนะครับ